ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีมีน้ำใจ ใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับฟัง รายการพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำเอา คัมภีร์มิลินทปัญหา มาแสดงต่อจากครั้งที่แล้ว วันนี้ก็จะได้พูดถึงในปัญหาที่สอง ในอัฏฐานวรรค ปัญหาที่สองนี้มีชื่อว่า ปฏิสันทหนปัญหา ปัญหาว่าด้วยการปฏิสนธิคือการเกิด พระราชาได้ทรง ตรัสถาม พระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสน ท่านผู้ไม่ปฏิสนธิย่อมรู้หรือว่า เราจักไม่ปฏิสนธิ ขอถวายพระพรมหาบพิตร ใช่ท่านผู้ไม่ปฏิสนธิย่อมรู้ว่าเราจักไม่ปฏิสนธิ รู้ได้อย่างไรพระคุณเจ้า เหตุใดปัจจัยใดพึงมีเพื่อปฏิสนธิ เพราะระงับเหตุนั้นปัจจัยนั้นได้ ท่านจึงรู้ว่าเราจักไม่ปฏิสนธิ ขอท่านจงกระทำการอุปมา ขอถวายพระพรมหาบพิตร เปรียบเหมือนว่าคฤหบดีชาวนา ไถและหว่านแล้ว ก็พึงทำยุ้งฉางให้เต็มได้ สมัยต่อมาเขาไม่ไถเลย ไม่หว่านเลย ได้แต่บริโภคข้าวที่มีบ้าง จำหน่ายไปบ้าง ทำไปตามสมควรแก่ปัจจัยบ้าง ขอถวายพระพรคฤหบดีชาวนาผู้นั้น อาจรู้หรือไม่ว่า ยุ้งฉางของเราจักไม่เต็มคือพร่องเสียแล้ว ใช่ อาจรู้ได้พระคุณเจ้า เขาจะพึงรู้ได้อย่างไรมหาบพิตร ก็เหตุใดปัจจัยใดพึงมีเพื่อความเต็มแห่งยุ้งฉาง เพราะระงับเหตุนั้นปัจจัยนั้นเสีย จึงรู้ว่ายุ้งฉางของเราจักไม่เต็มเสียแล้ว ขอถวายพระพรมหาบพิตรอุปมาฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน เหตุใดปัจจัยใด พึงมีเพื่อปฏิสนธิ เพราะระงับเหตุนั้นปัจจัยนั้นท่านจึงรู้ว่าเราจักไม่ปฏิสนธิ พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว ปฏิสันทหนปัญหาที่สองก็จบเพียงเท่านี้ ใน ปัญหาที่สองนี้ก็มีคำอธิบายว่า คำว่าเหตุใด ก็ได้แก่ปัจจัยมีอวิชชาเป็นต้น ก็คืออวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรมนั่นเอง อวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรมใด ซึ่งได้ชื่อว่าเหตุแห่งปฏิสนธิ ก็โดยเกี่ยวกับผู้ทำให้เกิด ส่วนคำว่าปัจจัยใดได้แก่ปัจจัยอื่นๆมีผัสสะ เวทนาสัญญาเป็นต้น อันเกิดร่วมกับอวิชชาเป็นต้นนั้น ซึ่งได้ชื่อว่าปัจจัย แห่งกามปฏิสนธิ ก็โดยเกี่ยวกับ เป็นผู้อุปถัมภ์ คำว่าย่อมมีเพื่อปฏิสนธิ คือย่อมมีเพื่อการทำปฏิสนธิให้ตั้งขึ้นในภพถัดไป ในลำดับแห่งจุติคือตาย ในลำดับแห่งจุติจิตในวาระที่ภพนี้สิ้นสุดลง คำว่าเพราะระงับเหตุนั้นปัจจัยนั้นก็หมายความว่า ความดับคือสำรอกได้ไม่มีเหลือซึ่งเหตุนั้นปัจจัยนั้นด้วยอรหัตตมรรค คำว่าท่านจึงรู้เราจักไม่ปฏิสนธิคือเกิดความว่าเมื่อรู้ว่าเราสิ้นความเกิดแล้วกิจอะไรอะไรที่เราต้องทำ เพื่อความสิ้น เกิดนี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนี้ก็ชื่อว่า รู้ว่าเราจักไม่ปฏิสนธิอีกคือเราจักไม่เกิดอีก ดังนี้แหละ ก็เป็นอันว่าจบคำอธิบาย ของปัญหาที่มีชื่อว่า ปฏิสันทหนปัญหาที่สองเพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นปัญหา ที่สาม ชื่อว่า ญาณปัญญาปัญหา ปัญหาว่าด้วยญาณและปัญญา เราท่านทั้งหลายลองมา ฟังดูว่าคำว่าญาณและปัญญาเหมือนกันหรือไม่ พระราชาได้ทรงตรัสถามพระนาคเสนว่าพระคุณเจ้านาคเสน ผู้ใดมีญาณเกิดขึ้นแล้วผู้นั้นชื่อว่ามีปัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือไร ขอถวายพระพรมหาบพิตรถูกต้องผู้ใดมีญาณเกิดขึ้นแล้วผู้นั้นชื่อว่ามีปัญญาเกิดขึ้นแล้ว พระคุณเจ้าญาณอันใดปัญญาก็อันนั้นหรือ ขอถวายพระพรมหาบพิตรใช่ ญาณอันใดปัญญาก็อันนั้น พระคุณเจ้า ก็แต่ว่าผู้ใดมีญาณนั้นนั่นแหละ มีปัญญานั้นนั่นแหละเกิดขึ้นแล้ว เขานั้นก็ยังอาจหลงคือไม่รู้ได้หรือว่าไม่อาจหลงได้เลยเล่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรยังอาจหลงได้ในบางสิ่งบางอย่าง ไม่อาจหลงได้เลยในบางสิ่งบางอย่าง ยังอาจหลงได้ในอะไรบ้างพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ยังอาจหลงในวิชาศิลปะที่ไม่เคยรู้บ้าง ในทิศ ที่ไม่เคยไปบ้าง ในชื่อหรือบัญญัติที่ไม่เคยได้ยินบ้าง ไม่อาจหลงในอะไรบ้างพระคุณเจ้า ขอถวายพระพร กิจที่ปัญญานั้นได้ทำ ไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดีว่าเป็นทุกข์ก็ดี ว่าเป็นอนัตตาก็ดีใด ไม่อาจหลงในกิจที่ทำแล้วนั้น พระคุณเจ้านาคเสน ก็ความหลงของเขาไปไหนเสีย ขอถวายพระพรมหาบพิตรเมื่อ เพียงแต่ญาณเกิดขึ้นเท่านั้นความหลงก็ย่อมดับไปในที่นั้นนั่นแหละ ขอท่านจงกระทำการอุปมาเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าบุรุษบางคนพึงตั้งประทีปไว้ในเรือนมืด เพราะเหตุนั้นความมืดก็พึงดับไป ความสว่างก็พึงปรากฏขึ้นฉันใด ขอถวายพระพร เมื่อเพียงแต่ญาณเกิดขึ้นเท่านั้นความหลงก็ย่อมดับไปในที่นั้นนั่นแหละฉันนั้นเหมือนกัน ส่วนปัญญาเล่าจะไปไหนล่ะพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรมหาบพิตรแม้ปัญญาพอได้ทำกิจของตนแล้ว ก็ย่อมดับไปในกิจที่ได้ทำไว้นั้นนั่นแหละ แต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำเอาไว้แล้วว่าไม่เที่ยง ก็ดีว่าเป็นทุกข์ก็ดี ว่าเป็นอนัตตาก็ดีใด กิจที่ได้ทำไว้แล้วนั้นหาได้ดับไปไม่ฉันใด ขอท่านจงกระทำอุปมาสำหรับคำนั้นเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตร เปรียบเหมือนว่าบุรุษบางคนต้องการจ้างให้เขาเขียนหนังสือในตอนกลางคืน จึงเรียกนักเขียนมาตั้งประทีปไว้ให้เขาเขียน เมื่อเขาเขียนหนังสือเสร็จแล้วก็ดับประทีปเสีย แม้เมื่อประทีปถูกดับไปแล้วตัวหนังสือ ที่เขียนไว้แล้วก็หาพินาศไปไม่ฉันใด ขอถวายพระพรปัญญาพอได้ทำกิจของตนแล้ว ก็ย่อมดับไปในกิจที่ได้ทำไว้นั้นนั่นแหละ แต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดีว่าเป็นทุกข์ก็ดีว่าเป็นอนัตตาก็ดี หาดับไปไม่ฉันนั้นเหมือนกัน ขอท่านจงกระทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าผู้คนในชนบททางทิศตะวันออกตั้งโอ่งน้ำไว้ ตามลำดับเรือนเรือนละห้าองค์เพื่อใช้ดับไฟ เมื่อเรือนหลังหนึ่งถูกไฟไหม้เขาก็ย่อมเทน้ำทั้งห้าโอ่งเหล่านั้น ไปเบื้องบนของเรือน ไฟย่อมดับไปเพราะเหตุนั้น ขอถวายพระพรผู้คนเหล่านั้นย่อมเกิดความคิดอย่างนี้ว่า เราจักใช้โอ่งทั้งห้าเหล่านั้นทำกิจที่ควรทำด้วยโอ่งดังนี้หรือไม่หนอ ไม่หรอกพระคุณเจ้า พอทีละด้วยโอ่งทั้งหลาย ประโยชน์อะไรด้วยโอ่งเหล่านั้นอีกเล่า ขอถวายพระพร มหาบพิตรพึงเห็นอินทรีย์ห้าคือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์เป็นดุจโอ่งน้ำห้าโอ่งเถิด พึงเห็นพระโยคาวจรผู้ เป็นดุจผู้คนเหล่านั้นพึงเห็นกิเลสทั้งหลายเป็นดุจไฟ ผู้คนทั้งหลายย่อมใช้น้ำห้าโอ่งดับไฟฉันใด พระโยคาวจรก็ย่อมใช้อินทรีย์ห้าดับกิเลสทั้งหลายแม้กิเลสทั้งหลายถูกดับไปแล้วก็ย่อมไม่เกิดอีกฉะนั้น ขอถวายพระพรปัญญาชื่อว่าพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ย่อมดับไป แต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดี ว่าเป็นทุกข์ก็ดี ว่าเป็นอนัตตาก็ดี กิจที่ทำไว้แล้วนั้นหาดับไปไม่ตามประการดังกล่าวมานี้แล ขอท่านจงกระทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่า แพทย์ถือเอาเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างไปหาคนไข้ บดเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้น ละลายให้คนไข้ดื่ม ก็โทษคือโรคทั้งหลายพึงหายไป เพราะเครื่องยาเหล่านั้นขอถวายพระพรแพทย์ผู้นั้นย่อมเกิดความคิดอย่างนี้ว่าเราจักใช้เครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้นทำกิจที่ควรทำด้วยยาอีกดังนี้หรือไม่หนอ ไม่หรอกพระคุณเจ้า พอทีละด้วยเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้น ประโยชน์อะไรด้วยเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้นอีกเล่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรพึงเห็นอินทรีย์ห้าคือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์เป็นดุจ เครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเถิด พึงเห็นพระโยคาวจรเป็นดุจแพทย์ พึงเห็นกิเลสทั้งหลายดุจความเจ็บป่วย พึงเห็นผู้เป็นปุถุชนเป็นดุจบุรุษผู้เจ็บป่วย โทษคือโรคทั้งหลายของคนไข้หายไปเพราะแพทย์ใช้เครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่าง เมื่อโทษทั้งหลายดับไปแล้วคนไข้ก็เป็นอันหายโรคฉันใด พระโยคาวจรก็ย่อมใช้อินทรีย์ห้าทำกิเลสทั้งหลายให้ดับไป ละกิเลสทั้งหลายที่ถูกทำให้ดับไปแล้วย่อมไม่เกิดอีกฉันนั้น ขอถวายพระพรปัญญาชื่อว่าพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ย่อมดับไปในกิจนั้นนั่นแหละ แต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำเอาไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดีว่าเป็นทุกข์ก็ดีว่าเป็นอนัตตาก็ดี ย่อมไม่ดับไปตามประการดังกล่าวมานี้แล ขอท่านจงกระทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด ขอถวาย <coughs> ขออภัย ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่านักรบผู้คร่ำวอด ในสนามรบคว้าเอาลูกธนูได้ห้าลูก แล้วก็ยังลงสู่สนามรบเพื่อเอาชนะกองทัพปรปักษ์ นักรบผู้นั้นถึงสนามรบแล้วก็พึงยิงลูกธนูห้าลูกนั้น และปรปักษ์ก็แตกพ่ายไป พอลูกธนูเหล่านั้น เพราะลูกธนูเหล่านั้นขอถวายพระพร นักรบผู้คร่ำวอดในสนามรบผู้นั้น พึงเกิดความคิดอย่างนี้ว่าเราจักใช้ ลูกธนูห้าเหล่านั้น ทำกิจที่ควรทำด้วยลูกธนูอีกดังนี้หรือไม่หนอ ไม่หรอกพระคุณเจ้า พอทีละด้วยลูกธนูเหล่านั้น ประโยชน์อะไรด้วยลูกธนูเหล่านั้นอีกเล่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรพึงเห็นอินทรีย์ทั้งห้าคือสัตทินทรีย์เป็นต้น เป็นดุจลูกธนูห้าลูกพึงเห็นพระโยคาวจรเป็นดุจนักรบผู้คร่ำวอด ในสนามรบพึงเห็นกิเลสทั้งหลายเป็นดุจกองทัพปรปักษ์ กองทัพปรปักษ์แตกพ่ายไปเพราะลูกธนูห้าลูกฉันใด กิเลสทั้งหลายย่อมแตกหักไปเพราะอินทรีย์ห้าและกิเลสที่แตกหักแล้วก็ไม่เกิดอีกฉันนั้น ขอถวายพระพรมหาบพิตร ปัญญาชื่อว่าพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ดับไป ในกิจนั้นนั่นแหละ แต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดี ว่าเป็นทุกข์ก็ดี ว่าเป็นอนัตตาก็ดี ย่อมไม่ดับไป ตามประการดังกล่าวมานี้แล พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วญาณปัญญา ปัญหาที่สามก็จบเพียงเท่านี้ คำว่าผู้ใดมีญาณเกิดขึ้นก็หมายความว่า พระโยคาวจรผู้ใด มีญาณคือวิปัสสนาญาณ หรือมีมรรคญาณ อันมีวิปัสสนาญาณนั้นเป็นเหตุเกิดขึ้นแล้ว ธรรมชาติเดียวกันคือปัญญานั้นนั่นแหละชื่อว่าญาณ โดยความหมายรู้หมายว่ารู้ในสิ่งที่ควรรู้ชื่อว่าปัญญา โดยความหมายรู้โดยประการทั้งหลาย คำว่าผู้นั้นชื่อว่ามีปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็หมายความว่า พระโยคาวจรผู้นั้นชื่อว่ามีปัญญาคือวิปัสสนาปัญญา หรือมีมรรคปัญญา อันมีวิปัสสนาปัญญานั้นเป็นเหตุเกิดขึ้นแล้ว คำว่าในวิชาศิลปะที่ไม่เคยรู้ก็หมายความว่า ยังอาจหลงคือยังอาจไม่รู้ในวิชาศิลปะทั้งหลาย ที่ไม่เคยรู้มาก่อน จะเป็นงานศิลปะทางโลกก็ตามจะเป็นงานศิลปะ คือธรรมและวินัยก็ตามเพราะไม่เคยทำการสั่งสมความรู้เอาไว้ โดยเกี่ยวกับการเรียนและการสอบถามทำนองอย่างนี้ว่าอะไรหนออย่างไรหนออย่างนี้หรือหนอ ไม่ใช่อย่างนี้หรือหนอเป็นต้น ในวิชาศิลปะเหล่านั้น คำว่าในชื่อหรือบัญญัติที่ไม่เคยได้ยิน หมายความว่าผู้มีญาณหรือปัญญานั้นยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ตามเป็นพระเสขะก็ตาม หรือแม้เป็นพระอรหันต์ก็ตาม ก็ยังอาจหลงคือยังอาจไม่รู้ชื่อบัญญัติ สามัญญาโวหารภาษาคำเรียกขาน ที่ไม่เคยได้ยินคือไม่เคยเงียโสตสดับมาก่อนทำนองอย่างนี้ว่าชื่อว่า กระไร เรียกว่ากระไร กล่าวขานกันว่าอย่างไรอย่างนี้หรือหนอไม่ใช่อย่างนี้หรือหนอเป็นต้น คำว่ากิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้ว หมายความว่า ความยังรู้ ชื่อว่ากิจของปัญญา ก็กิจนั้นย่อมเป็นไปโดยประการสองคือหนึ่งทำลักษณะให้ปรากฏตามความเป็นจริง สองละความหลงที่ปิดบังลักษณะเหล่านั้น ด้วยว่าในปัญหานี้พระเถระกล่าวหมายเอาวิปัสสนาปัญญาเป็นสำคัญ ถ้าเป็นมรรคปัญญาก็ย่อมทำกิจสี่อย่าง ในบรรดากิจแห่งอริยสัจสี่มีการกำหนดรู้ทุกข์เป็นต้น คำว่าความหลงย่อมดับไปในที่นั้นนั่นแหละ คือความหลงย่อมดับไปในในที่ตนเกิด คือในตัวพระโยคาวจรนั้นนั่นแหละ เปรียบเหมือนว่าเมื่อตั้งประทีปในเรือนมืด ประทีปย่อมทำความสว่างให้ปรากฏ ผู้มีตาดีจึงมองเห็นรูปทั้งหลายได้ ทั้งย่อมกำจัดความมืดให้สิ้นไปในคราวเดียวกัน ไม่ก่อนไม่หลังกันชั้นใด เมื่อเพียงแต่ญาณหรือปัญญาเกิดขึ้นเท่านั้นญาณหรือปัญญาที่เกิดขึ้นนั้นย่อมทำลักษณะมีอนิจจลักษณะ คือลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นต้นให้ปรากฏ ผู้มีปัญญาจึงเห็น จึงรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยงเป็นต้น ทั้งย่อมกำจัดความหลงให้สิ้นไปในคราวเดียวกัน ไม่ก่อนไม่หลังฉันนั้นเหมือนกัน คำว่ากิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงเป็นต้น กิจที่ได้ทำไว้แล้วนั้นหาดับไปไม่ หมายความว่ากิจสองอย่างคือการทำลักษณะมีอนิจจลักษณะเป็นต้นให้ปรากฏ คือให้เห็นแจ้งประจักษ์ว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยงเป็นต้นก็ดี การละความหลงคือความไม่รู้ก็ดี ที่ปัญญาได้ทำไว้แล้วนั้นชื่อว่าหาดับไปไม่ เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าถ้าหากว่ากิจที่ได้ทำไว้แล้วนั้นก็ดับไปเช่นเดียวกับปัญญานั้นและไซลักษณะที่ปรากฏแล้วก็จะหวนกลับมาไม่ปรากฏ คือถูกปิดไว้อย่างเดิมอีกความหลงก็จะหวนกลับมาอีก พระโยคาวจรก็จะกลับมาเป็นคนที่ไม่รู้จักว่าสิ่งนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นต้น เหมือนก่อนหน้านี้อีก แต่เพราะมิได้วิป วิปริต แต่เพราะมิได้วิปริตกลับกลอกอย่างนี้กิจที่ปัญญาได้ทำไว้แล้วนั้นจึงชื่อว่าไม่ดับไป ในอุปมาหลังมีอุปมาเกี่ยวกับโอ่งน้ำห้าโอ่งเป็นต้น ท่านพระนาคเสนยกขึ้นมาเป็นเรื่องเปรียบ ให้เห็นการทำกิจของปัญญาที่เป็นไปพร้อมกับอินทรีย์ ห้าอย่างที่ ที่เหลือมี พร้อมกับอินทรีย์สี่อย่างที่เหลือมีศรัทธาเป็นต้นอันเป็นบริวารเนื้อหาในอุปมาเหล่านั้นตื้นอยู่แล้ว ก็เป็นอันว่าจบ คำอธิบาย ของปัญหาที่สามที่ที่มีชื่อว่าญาณปัญญาปัญหา ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อปัญญาบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้บรรลุเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร